เครื่องตัดหญ้า
เครื่องตัดหญ้าตัวใหม่นะครับของ masaru นะมาถึงมือพวกเราแล้วนะครับก็เป็นเรื่องธรรมชาติพวกเรามักจะใช้งานผิดประเภทกันเสมอนะเช้าวันนี้ก็เป็นส่วนของวันที่หกสิบเอ็ดกันแล้วนะครับการทดลองสร้างบ้านใต้ดินของพวกเราเป็นครั้งแรกไปมาๆก็เวลาผ่านไปไวเหมือนกันนะครับนี่สองเดือนแล้วนะฮะวันนี้ก็ถือว่าท้องฟ้าอากาศแจ่มใสนะครับเหมาะกับการทำงานเป็นอย่างมากเลยเดี๋ยววันนี้เราจะมาลุยเรื่องของตัวหนังสือกันให้จบในวันนี้เราต้องทำสีกันแล้วนะส่วนเรื่องของงานปูนด้านภายในนะครับก็ได้เริ่มฉาบในส่วนของเพดานกันแล้วนะฮะจริงๆมันไม่ต้องฉาบก็ได้นะครับเพราะเดี๋ยวต้องมีฝ้ามาปิดใช่ไหมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปเบื้องต้นนะครับปิดประตูตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวมาแก้ปัญหาทีหลังมันจะยุ่งยากเอานะปล่อยด้านล่างฉาบไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วขึ้นมาทำงานด้านบนกันต่อดีกว่านะเช้านี้นะครับเราต้องเร่งโปให้จบนะครับเพราะผมตั้งเป้าไว้ช่วงบ่ายเราต้องทำสีกันแล้วนะฮะถามว่าวันนี้มีฝนตกไหมนะครับวันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆบางๆมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะนะครับวันนี้ก็แบ่งหน้าที่กันทำหลายๆส่วนหลายๆแบบนะฮะก็มีแผนกโป๊แผนกขัดแผนกแต่งนะเรื่องของงานโป๊นะครับเราต้องทำให้ไวขึ้นนะครับเราจะเน้นในส่วนของด้านหน้านะครับส่วนด้านหลังเราจะไม่ค่อย
นะครับ นะฮะ นะครับ นะฮะ ใช่ไหมครับ ผม ก็นะฮะ นะฮะ นะครับ
fix เท่าไหร่เราจะเน้นด้านหน้ากับด้านข้างนะครับเอาให้เนียนที่สุดเลยนะครับเท่าที่กำลังพวกเราจะทำได้นะมันก็อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับเพราะว่าพวกเราไม่เคยทำกันมาก่อนนะฮะในระหว่างที่ด้านบนกำลังทำงานกันอยู่นะครับก็ขอมาดูด้านล่างนิดนึงนะครับว่าไปถึงไหนแล้วนะครับส่วนด้านเพดานด้านบนนะครับผมก็จะไม่
นะครับ นะฮะ
fix เท่าไหร่ผมจะเน้นตรงที่ปิดร่องของแผ่นเรียบที่เราเคยปูก่อนหน้านี้ครับเขาต้องเรียกว่าแผ่นปูนสำเร็จใช่ไหมฮะนั่นเลยครับตรงจุดนั้นนะครับระหว่างรอยต่อแผ่นต่อแผ่นครับจะมีช่องว่างไว้นะครับเราก็จะอัดยัดปูนเข้าไปให้เต็มรูเลยนะครับปูนที่เราใช้ฉาบเราก็ใส่กันซึมเหมือนกันนะฮะตอนเที่ยงกินข้าวเสร็จนะครับผมก็มาเปิดกล่องของ
นะฮะ ส่วน เมื่อ
masaru ดูนะตัวนี้นะครับ
นะฮะ
masaru เขาส่งมาให้ผมได้สองวันแล้วนะครับผมยังไม่ได้เปิดกล่องมาเลยตัวนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้าตัวใหม่ที่เพิ่งผลิตออกมานะครับจะสามารถใส่แบตได้สองลูกเลยนะเท่ากับว่าการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็แรงขึ้นด้วยส่วนในเรื่องของความยาวนะครับไม่ต้องพูดถึงฮะห่างไกลขาเรามากๆเลยนะผมว่ามองๆแล้วมันเหมือนคล้ายๆเครื่องตัดหญ้าทั่วๆไปที่ใช้น้ำมันเลยนะแต่แค่มันถูกดัดแปลงและพัฒนาเป็นแบตเตอรี่นั่นเองนะเพื่อความสะดวกสบายและใช้งานง่ายมากขึ้นนั่นเองนะฮะ
เลยเนาะ นะฮะ นะฮะ นะครับ นะครับ นะครับ
เมื่อเราประกอบเครื่องเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปตัดหญ้ากันดูเครื่องตัดหญ้าตัวนี้จะไม่เหมือนเครื่องทั่วๆไปนะครับต้องทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับ
เครื่อง
เมื่อเรา test ฟังเสียงเครื่องดูนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะแรงแน่นอนชัวร์พี่ไก่ก็เลยทดลองตัดหญ้าเล็กๆน้อยๆดูก่อนนะฮะไปตัดมามันก็ไม่เท่าไหร่นะครับเหมือนอารมณ์แบบว่ามันไม่สะใจพี่ไก่เขานะครับนี่มันง่ายไปเพราะว่าหญ้าแบบนี้เครื่องอะไรก็ตัดได้ทั้งนั้นจังหวะนี้ฝนก็ตกลงมานะครับแต่เราก็ไม่ได้เกรงกลัวเดินผ่าฝนไปดงหญ้าที่อยู่ตรงนู้นเลยนะครับเพราะหญ้ามันต้นใหญ่กว่าก็จะมีหญ้าพวกหนาๆนะครับแล้วก็มีพวกเถาวัลย์มีอะไรพวกนี้ครับพี่ไก่ก็ลองตัดดูนะครับแต่มันก็ติดนะครับมันติดกาดบังใบเอาจริงๆนะครับแถวบ้านพวกผมไม่เคยใส่กาดบังใบกันเลยนะเหมือนบังสายตาด้วยอะไรประมาณนี้เมื่อตัดหญ้าแล้วมันติดกาดนะครับกะว่าจะกำลังจะเดินมาถอดนะครับพี่ไก่ก็เห็นตอไม้อยู่แกก็ซัดเลยครับผมคืออารมณ์แบบว่าแกคิดอยากทำอะไรแกก็ทำมาฮะเครื่องตัดหญ้ามาเลื่อยไม้เล่นซะงั้นนะอย่าหาทำตามเป็นอันขาดนะครับตอใหญ่ขนาดนี้นะฮะคือใบนี้มันอาจจะคล้ายๆใบวงเดือนก็จริงนะถ้ามือไม่แข็งข้อไม่แข็งมันสะบัดทีเกิดอันตรายได้นะครับ
นะครับ ตัด ไปนะฮะ ครับ นะครับ นะฮะ ไปฮะ ในเนาะ นะครับ
อืม เครื่องตัดหญ้า เครื่องตัดหญ้าครับ
อืม
หญ้าหญ้าหญ้าเล็กไปหน่อย
หญ้าเล็กไปหน่อย
หญ้าเล็กไปหน่อย
เห็นไหมครับเครื่องไม้เครื่องมือมาพวกเราใช้งานผิดประเภทกันทั้งนั้นเลยนะต่อมาเราก็จะมาลองเปลี่ยนใบกันดูนะแล้วเราก็จะเอากาดบางใบออกนะฮะใบที่เขาแถมมาให้นะครับมันอาจจะเล็กไปนิดนึงนะครับผมว่าจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นใบที่ใช้แบบตัดหญ้าที่เป็นสี่เหลี่ยมๆใหญ่ๆเลยหรืออาจจะมีมาให้ในกล่องนะครับแต่ผมมองไม่เห็นก็เป็นได้นะครับลองใบเล็กกันดูก่อนก็ได้แล้วกันนะครับจุดนี้นะครับก็จะมีหญ้าที่แบบว่าหนาๆบ้างรวมไปถึงเถาวัลย์อะไรต่างๆที่ค่อนข้างจะเหนียวเหมือนกันก็ถือว่าตัดได้สบายๆนะครับจะได้นะครับพี่ไก่บอกว่าถ้าเป็นใบแบบตัดหญ้าเลยนะครับน่าจะมันกว่านี้นะอันนี้ที่เขาแถมให้มาใบมันเล็กไปนิดนึงความมันในการตัดหญ้าไปได้ไม่เท่าไหร่ครับเจอลวดใช้งานครั้งแรกก็เจอลวดกันเลยทีเดียวนะครับพันเข้าไปข้างในแล้วนะแกะลวดออกได้ก็ซัดกันต่อครับผมมันดีเหมือนกันต้นเล็กต้นใหญ่ต้นน้อยต้นกลางไม่เหลือครับพี่ไก่บอกว่าตัวนี้แรงกว่าตัวก่อนหน้านี้เยอะเลยก็ถือว่าส่งมาได้จังหวะพอดีเลยนะครับเดี๋ยวเราต้องตัดหญ้ากันแล้วนะฮะบ่ายโมงนะครับเราก็มาลุยงานกันต่อนะครับที่เห็นอยู่ตอนนี้พี่ไก่ก็เริ่มลบมุมในเมื่อฝีมือเราไม่ถึงนะครับทำให้ขอบมุมมันคมๆได้เราก็ลบมันออกซะเลยก็มานั่งโป๊นั่งขัดอะไรกันต่อเหมือนเดิมไม่แปลกใจเลยนะครับเวลาเขาทำป้ายตัวอักษรหรืออะไรพวกนี้ราคาทำไมถึงแพงนะแอบไปเช็คราคามานะครับทำแบบผมแบบนี้แหละฮะสองฝั่งแบบนี้เลยนะขนาดตัวหนังสืออะไรแบบนี้ครับผมส่งแบบให้เขาไปเช็คราคาดูนะแต่วัสดุที่เขาเลือกใช้นะครับเขาจะเลือกใช้แผ่นพาสวูดนะครับตีราคามาให้ผมเกือบ
นะครับ ว่านะ หรือฮะ มาครับ ตรง นะครับ นะครับ เออฮะ กันฮะ เลยนะครับ นะครับ แล้วฮะ ผมฮะ ผมครับ ครับ นะฮะ
สี่หมื่น กันเลยทีเดียวนะรู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะครับผมก็เลยตัดสินใจมานั่งทำเองแบบนี้ฮะเรียนรู้ไปในตัวด้วยนะครับความเป็นจริงก็เป็นราคามาตรฐานของร้านป้ายอยู่แล้วนะครับแค่แผ่นพาสวูดก็เท่าไหร่แล้วใช่ไหมฮะมาครับถึงเวลาเราต้องลงสีกันแล้วนะครับเราจะลงสีทับหน้าด้วยสีน้ำอะคริลิกนะเราจะลงในรอบแรกก่อนนะครับทาบางๆก่อนนะทำไมเราไม่ทาให้หนาทีเดียวเลยเป็นเพราะว่าพวกเราเองก็ยังไม่เคยทาสีก็ต้องทดลองทาดูก่อนนะครับเราเริ่มจากตัวหนังสือก่อนนะครับเพราะน่าจะง่ายกว่านะตอนแรกเราทดลองใช้แปรงทาดูนะครับแต่ทาไปทามามันเป็นเส้นๆครับเราก็เลยไม่ใช้แปรงทานะครับเดี๋ยวเราใช้ลูกกลิ้งทาเอาแทนแล้วกันนะครับนี่เป็นผลงานที่เราทาสีรอบแรกนะครับชั้นแรกนะมันก็ยังไม่ค่อยทั่วถึงสักเท่าไหร่นะครับมีด่างๆบ้างนะครับมีหนาบ้างบางบ้างคือผมลองทาให้มันหนาไปเลยนะครับมันไม่ได้ครับมันเป็นแบบยังไงก็ไม่รู้เราก็เลยตัดสินใจนะครับทาชั้นแรกนะทาบางๆไปก่อนแล้วกันนะครับเมื่อผมได้ทดลองทาสีกับตัวเองแล้วนะครับว่าเป็นยังไงแบบคราวนี้ก็ให้น้องๆเด็กๆมาทดลองทากันดูบ้างนะได้หัดเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับตัวหนังสือตัวไหนที่ยังไม่เสร็จนะครับก็รุมกันขัดกันเลยเมื่อเราทดลองทาสีชั้นแรกของเราแห้งแล้วนะครับผมก็ลองเอากระดาษทรายนะมาขัดดูอีกรอบนึงนะครับก็ถือว่ามันก็เนียนขึ้นนิดหนึ่งนะตอนที่เราใช้ลูกกลิ้งทาครับจังหวะที่ลูกกลิ้งกลิ้งไปกลิ้งมานะตัวของลูกกลิ้งเขาดูดสีขึ้นมาเป็นปุ่มๆนะครับก็คิดอะไรไม่ออกก็เลยกระดาษทรายขัดซะเลยครับงานที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ครับเนียนขึ้นมาอีกนิดนึงคราวนี้ผมก็ให้น้องๆเด็กๆรุมกันขัดเลยครับเราจะทำแบบนี้วนไปวนมาซ้ำสักสามรอบนะทาสีชั้นแรกเสร็จก็ขัดนะครับขัดแล้วก็ทาสีชั้นที่สองพอชั้นที่สองเสร็จแล้วนะครับก็จะขัดแล้วก็จะทาสีทับไปอีกนะครับทำแบบนี้วนไปวนมาสักสามรอบส่วนทางด้านของกรอบตัวหนังสือนะครับก็ให้น้องๆทำความสะอาดแล้วเนื่องด้วยมันเป็นปูนใช่ไหมผมอยากให้มันเรียบผมก็คิดอะไรไม่ออกเหมือนกันนะครับจะทำไงให้มันเรียบก็ทดลองเอารถถังใส่กระดาษทรายนะครับแล้วก็ขัดลงไปในเนื้อปูนเลยผลลัพธ์ที่ได้ออกมาก็ถือว่าเนียนขึ้นเยอะเลยนะครับผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับกระดาษทรายก็สามารถขัดปูนได้เหมือนกันนะฮะเอาละสิครับงานนี้มีมันกันแล้วนะครับเพราะว่าเนื้อปูนที่เราฉาบไว้มันค่อนข้างจะไม่เรียบนะครับพอมาเจอกระดาษทรายกับรถถังนี่หึงเรียบขึ้นมาทันทีเลยนะวันนี้ถือว่าเราทำงานไปได้ไกลพอสมควรนะเราได้ทาสีรองพื้นในส่วนของตัวหนังสือกันแล้วก็จะเหลือทำสีในวันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้นะครับถ้าไม่ฝนตกหรือไม่มีอุปสรรคใดๆนะครับทุกคนจะได้เห็นตัวหนังสือของ
ผม คือตาม นะครับ นะฮะ นะครับ เรานะครับ ตอน อันนี้ มัน เรา ไหน นะครับ ส่วน และครับ มา คือ ครับ ผม ผล นะฮะ เรา นะครับ เรา ส่วน นะฮะ ครับ ผมฮะ ฮะ ผม เพราะ แต่ วัน เรา นะครับ
masaru เข้าไปติดอยู่ในกรอบแล้วแล้วเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนะครับเราจะลงไปเล่นงานด้านล่างกันแล้วนะยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็รอชมผลงานพวกเรากันด้วยนะครับ
นะฮะ นะครับ